โอ้ยผมคิดคลิปอะไรออกแล้วเว้ยคุณผู้ชม เห็นทรงผมของผมไหมในตอนนี้ โอ้โห หัวโล้นจัด แล้วผมคิดได้ว่าหัวโล้นนี่แหละ สามารถเอามาทำคอนเทนต์กับ eFootball ได้เว้ยคุณผู้ชม ทั้งคน cast เกมแล้วก็นักเตะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาฟลูนักเตะหัวโล้นทั้งทีมนะครับผม โอ้โห คอนเทนต์นี้ผมคิดออก เมื่อกี้นี่เลยเพราะตัวเองนะครับผมแม่งหัวโล้นเอามาแบบ X กับ eFootball เฉยในเกมอ่ะ <laughs> แล้วดูแต่ละตัว โอ้โห ของแท้ครับผมรวมถึงโค้ชด้วยเทนฮากเนี่ยก็โล้นเหมือนกันนะคุณผู้ชมเราไม่ได้อ้างอิงจากในชีวิตจริงนะฮะเราอ้างอิงจากการ์ดนักเตะนะครับผมดู 11 ตัวแต่ละตัวเนี่ยทรงผมเนี่ยโล้นแทบจะเป็น skinhead เหมือนผมเลยนะครับเนี่ย <laughs> ว่าแล้วผมเห็นวีเอล่าเนี่ย ผมก็อยากแบบ สักทีหนึ่งว่ะคุณผู้ชมไหนๆก็ไหนๆละขอสักทีหนึ่ง <laughs> เปิดสกราชแรกครับผมโอ้โหอดใจไม่ไหวว่ะสมัยมัธยมใครตัดทรงผมแบบเนี้ยบอกตนโดนแบบตบเกรียนแตกแน่ คนเล่นก็หัวโล้นโค้ชก็หัวโล้นนักเตะก็หัวโล้นอ่ะคุณผู้ชมโอ้ดู11ตัวนำทัพมาโดยเปเล่โอ้โหนี่คือตำนานที่อายุเยอะที่สุดในเกมนี้เลยก็ว่าได้ของทีมผมนะฮะหน้าคุยตัวหนึ่งก็จะเป็นประธานเป้นะครับผมและแผนนี้ผมลืมบอกคนดูด้วยแผนนี้ผมไม่ได้เล่นบ่อยๆนะครับเนี่ย4-2-2-2อ่ะคุณผู้ชม แทบจะไม่ได้เล่นให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย เรามาดู AMF ครับผมนำทัพมาด้วยจูด105 นี่ร่างใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนี่ย คือทรงผมเดียวกับผมเลยดูดิณปัจจุบันน่ะ <laughs> ทรงผมเดียวกันเลยจูดพวกโอ้โห skinhead เหมือนกันว่ะอาซาเนี่ยก็ skinhead เหมือนกันนะฮะแต่อันนี้ ตัดด้านข้างน่าจะเกรียนไปหน่อยนะครับผมมันเหมือนทรงนักเรียนไทยสมัยแบบประถมอ่ะสมัยแบบป.1 ถึงป.3 อะไรแบบเนี้ย <laughs> แต่จูดเนี่ยทรงเดียวกับผมนะปัจจุบันเลยคุณผู้ชม โอ้โหส่วนกลางรับเนี่ยไม่ต้องพูดถึง <laughs> ทั้งกองเต้และวีเอล่าเนี่ยแทบไม่มีผมเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมโอ้โหนี่โล้นของจริงว่ะกลางรับเราสุดจัด โอ้โหมันออกสักเส้นหนึ่งเปล่าวะ <laughs> นี่ผมพยายามแบบซูมดูแบบใกล้ๆแล้วนะฮะสักเส้นหนึ่งอ่ะผมยังไม่เห็นเลยอ่ะ <laughs> กลางรับแม่งสุดจริงอ่ะแค่นั้นแหละรวมถึงแบ็คด้วยแบ็คซ้ายแบ็คขวานี่ก็โล้นแบบไม่มีผมแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ก็ไม่มีผมเหมือนกันว่ะคุณผู้ชมโอ้ยทรงหัวก็โล้นแต่อโล้นได้ไงอ่ะครับผมอีกคนนึงก็จะเป็นคันนาวาโลนะครับผมอันนี้มีผมเล็กนิดนึงนะเห็นผมอยู่นะคุณผู้ชมประตูเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากหลวงพ่อโอ้โหหลวงพ่อเนี่ยแล้วร่างนี้การ์ดเขียวมากับทรงโล้นด้วย หลวงพ่อของจริงว่ะคุณผู้ชม 11 ตัวเนี่ยโล้นหมดยังไม่พอนะครับผมและตัวสำรองเนี่ยก็โล้นหมดเลยฟองก็มาด้วยนะครับผมโฟเดนร่างนี้ก็เนี่ยก็หัวโล้นเหมือนกันนะฮะทรง skinhead แต่แบบตัดด้านข้างสั้นๆนะคุณผู้ชมเผื่อเราจะเอามาบิด curler ในครึ่งหลังอะไรประมาณนี้ไงไม่รู้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้เห็นแบบการปั่นโค้งๆบิดสุดสวยในเกมนี้หรือเปล่านะครับผมประมาณนี้นะฮะทั้งตัวจริงและตัวสำรองเนี่ยทรงผมโล้นหมดเลยนะครับผมย้ำว่าอ้างอิงมาจากการ์ดนักเตะ eFootball 2025 ปัจจุบันเท่านั้นนะครับผมในชีวิตจริงเนี่ยเราไม่ได้อ้างอิงนะฮะในชีวิตจริงเนี่ยอาจจะมีแบบนักเตะคนหนึ่งอาจจะแบบไว้หลายทรงผมไงคุณผู้ชมแต่นี่เราเอามาแบบหน้าการ์ดเลยครับผมแต่ละคนเนี่ยร้อนหมด <laughs> ร้อนไม่พอร้อนยังโค้ชอะครับผมเอริกเทนฮากนะโค้ชในวันนี้นะมาในสไตล์การเล่น long ball counter นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ย นักเตะไม่พอยังมีผมอีก GNiUS X eFootball ครับผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกก็ดูตัวเองเอาว่ะ <laughs> ว่าควรจะเข้ายังไงนะคุณผู้ชมรอดูนะครับผมในเกมนี้ว่านักเตะหัวโล้นของเราเนี่ยและผู้เล่นคนบังคับก็โล้นเหมือนกันจะเอาไปไต่แรงสู้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะสุดขนาดไหนจะสนุกสักแค่ไหนนะฮะแล้วเราไปดูกันในเกม มาแล้วครับผม
Importante y necesaria.
เกมนี้ฟลูนักเตะหัวโล้นของ
Tenemos una muy buena asistencia en el estadio, lo que refleja la magnitud de este choque.
เราเนี่ยได้เป็นเจ้าบ้านได้บอก คุณผู้ชมต้องรอดูนะว่าจีเนียสมากับฟลูนักเตะหัวโล้นและมากับ
Condiciones perfectas para que nos regalen un auténtico partidazo.
แผนหน้าคู่แบบนี้จะอันตรายขนาดไหนนะฮะไม่ได้เล่นให้เห็นบ่อยๆนะ ครับเนี่ยแผนนี้
Este es uno de los estadios más reconocidos por el bello fútbol,
fake shot sprint
el Giuseppe Meazza, aquí en Milán.
โอ้โห แม่ง fake shot sprint ไม่ได้ได้ไงวะ เจนตั้งกันใหม่คุณผู้ ชม
Si alguno recién se está acomodando, les avisamos que esto ya está en marcha.
ไม่รีบครับ ผมฝ่ายตรงข้ามมันก็ ไม่รีบนะ เล่นวิลาเติมมาหน่อยพวก
Vieira.
โอ้โหสวยยังได้อยู่วีลาแม่ง แข็งปักเลยว่ะ
Precioso amague, genial.
ขอดับสัตว์นี่ไงล่ะครับชักชายด้วยซ้ายของเปเล่
Tremendo disparo. Se ajustaba la puntería, era un golazo.
นี่คือการเปิดให้หวาดเสียวนะครับ เนี่ยแต่ทำไมไม่
Qué bien le entró, acomodó el pie y la pelota salió con una fuerza descomunal.
เข้าไป เลยวะ ทำไมวะ โอ้โหฟลูนักเตะหัวโล้นของเราคมๆหน่อยดิ แม่งเฉียวเสาได้ไงตะกี้เสียดายจัด เอามีกระตุกมีกระตุก
Te voy apurando un poco, querido La Torre.
โอ้ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็เจาะ ไม่ได้เลยนะครับ
Para vos, ¿quién va a ser el jugador clave de hoy?
เนี่ย อุ๊ยเติมปาดไปสวย
Bellingham pasa al hueco.
คาร์ลอส
El defensor se suma al ataque y se ofrece como pase.
จังหวะนี้คาร์ลอสกระชากแล้วตบเขาได้ อึ๊บ แม่งไม่มีใครซัดเลยฮัลโหลผมไม่อยากเปิดนะฮะเปิดไปเปเล่มันก็โบกไม่ได้คุณผู้ชม
Ribery saca el pelotazo para los delanteros.
ลูกกลางอากาศ ไม่ดีนะฮะแต่ตอนนี้จีเนียสกำลังจะโดนสวนแต่ก็ยังสวนไม่ได้ครับผม
Seguimos sin goles por el momento.
อุ้ย ขามึงยาวจังวะ ตอนนี้24 นาทีผ่านไปก็ยัง0-0อยู่นะครับเนี่ย
El arquero la saca larga y hacia adelante.
ไปเราข้ามอุ้ยลูกนี้หยอดไป
Tira un pelotazo largo.
โหแต่มันอ่านเกมว่ะมัน ประกบ ว่ะ
Estaba atento para interrumpir esa acción.
อย่าช้านะ เพจนะบอกตรงว่าอย่าช้าให้เปเล่เปเล่ fake shot ทางนี้ ตัดโอ้โหมาดิครับผมยิงซ้ายไม่เข้าแต่ยิงขวาไม่เข้าอ่ะแค่นั้นแหละได้ทั้งซ้ายได้ทั้งขวานะครับผมสำหรับประธานเป้เอ้ยไม่ใช่สำหรับเปเล่นะฮะ โอ้โหแม่งสละเอเหมือนกันซะด้วยกูงงหมดละ โอ้เปเล่ตำนานของเรานับหนึ่งเปิดหัวให้น้องๆว่ะ
Sacarse el sombrero.
เอาครับผมฟูนัก
Se abrió paso a pura habilidad y descolocó al arquero para definir.
เตะหัวโล้นขึ้นนำแล้วนะ ครับเนี่ย
No lo podían parar.
ซ้ายก็ได้ขวาก็ดีนะครับบอกตรง
Impresionante.
มาดิครับผมตอเลส ยากไอ้น้องอุ้ยได้
Amigos del fútbol, esto está 1-0.
สวน เติมหน่อยเติมหน่อยคาร์ลอส
¿Quién otro podía hacer el gol?
ตอนแรก ผมจะปาดให้หน้าไว้ แต่ของหน้ามันไม่พร้อมวิ่งอ่ะคุณผู้ชมเห็นป้าตะเกีย
Es el hombre que marca la diferencia.
Fernando Torres.
ผมอยากปาดให้หน้าแบบใจจะขาดแต่โอเค
Buen despeje en zona peligrosa.
อยากปาดให้หน้าแบบใจจะขาดแต่ช็อตตะกี้มันไม่พร้อมวิ่งอ่ะ
Mbappé que la maneja.
นี่แหละถ้ามันพร้อมวิ่งแบบนี้โอ้ยมึงปาดไม่ดีวะจูด
Estando 1-0, es lógico que no quieran tomar riesgos
ปาด ง่ายๆเลยตะกี้
innecesarios tan cerca del entretiempo.
killer pass หายไปไหน
Bien interceptado.
เปเล่เอาเป เล่ต้องเดอะแบกแล้ว
Estaba muy atento para cortar.
ปาดไอ้ประธานเป้
Juega profunda. Qué bien cortó ese pase salvando a su equipo.
ประธานเป้ไม่เอาทรงเลย แม่งหอบจะแดกแล้วนะประธานเป้กู
Lee bien y corta el pase.
Anunció el pase y se interpuso bien el receptor.
โอ้ดูมันส่งกูท้อกับนักเตะตัวเอง ว่ะมึงใช้หัวเล่น
Solo un grito de gol hemos tenido en el partido.
หรือมึงใช้อะไรเล่นเนี่ย มันไม่ได้ใช้หัวเล่นนี่หว่า
1-0.
<laughs> มึงต้องใช้หัวคิดดิ ใช้ตีนเล่นอะถูกแล้วแต่ใช้หัวคิดหน่อยในการส่งอ่ะมึงส่งลูกง่ายๆก็เสียอะไรวะ
Y marca el final
โอ้ครึ่งแรกยังคง 1-0นะฝ่ายตรงข้ามไม่มีโอกาสได้เปิดไม่มีโอกาสได้ยิงทีมนักเตะหัวโล้นเราเลยนะครับเนี่ยเอาหน่อยดิ
mitad. Vivimos, sentimos, disfrutamos. 1:40.
Me gustó la actuación del equipo, lo vi equilibrado, lo vi concentrado,
ว่า ครึ่งหลังนี่แหละครึ่งแรกมันอาจจะแบบว่ามันไม่เคยซ้อมมาด้วยกันไงคุณผู้ชมอาจจะไม่เข้าขากันฮะ
certero en los pases, está justificando este 1-0 parcial.
อุ้ย ปาดไปดอกนี้อุ้ยเปเล่เบ้ง
La diferencia solamente es de un gol.
ดูความไวดู speed ต้น ไม่มีใครทัน แล้วนับ2แล้วครับผมลุ้นแฮตทริกอะตอนนี้ยิง2ลูกไม่แบ่งใครเลยว่ะ โอ้สุดเกินนี่แหละครับผมระดับตำนานอย่างเปเล่อะคุณผู้ชมใครอยากรู้สูตรแนวทางการอัพเนี่ยไปดูคลิปย้อนหลังของจีเนียสได้นะครับผมคิดมาอย่างดีอ่ะหาช่องแม่งดีจัดตะกี้แล้ว speed ต้นแม่งอย่างไว
Impresionante.
โอ้ โห
Se metió dentro del área con una gran corrida y después fue puro olfato de gol.
เอาไหน ดีวะปาต่อ จุด เป้ไว
Gran jugada y mejor definición.
fake shot ปาทางนี้แล้ว first time shot นับ3กดแฮตทริก เวอร์จัด โอ้โห
Otro más
first time shot นะครับตะกี้
en plena forma, en su mejor momento, jugando su mejor fútbol.
โอ้ยแม่ง เปเล่แม่ง กดยับจัดไม่แบ่งใครเลยว่ะคุณผู้ชมสุดเกิน สมกับเป็นตำนานในชีวิต จริงแม่งโคตรเก่งในเกมจะเหลือ
Recuperaron la pelota y salieron con velocidad y decisión.
หรอแล้วสุดสไตล์การอัพจีเนียสแม่งสุดจัดอะ แค่นั้นแหละ
Así es como se hace un contraataque perfecto.
คือถ้าไม่ มีเปเล่แบกในเกมนี้ ผมว่าเล่นยากมากเลยว่ะ
Y ahora sí, amigos, completa el hat-trick.
ดีนะครับผม ฟูนักเตะหัวโล้นของเรา
Volvió loca la defensa durante todo el partido.
ยังมีเปเล่อะเกมเพิ่งเอา มาด้วยร่างใหม่ด้วย
¡Qué gran rendimiento!
สุดจัด แต่ เสียดายตัวเล็กเล่นลูกกลางอากาศไม่ดีนะฮะ
El partido está 3-0 ahora.
Son muy superiores en
กดแฮตทริกแล้วก็
partido.
ออกได้ละ <laughs> ฝ่ายตรงข้ามมันก็ไม่ยอมว่ะ 3-1 โอ้โห รีเนียลเมสซี่ครับผมสำหรับฝ่ายตรงข้ามที่แบกนะโอ้โหดู มันสื่อให้ไม่ยอมแพ้ว่ะคุณผู้ชมมันรีบแบบใช้เวลาไม่เปลืองเลยนะครับเนี่ยรีบมาตั้งเกมเลยอ่ะแต่จีเนียสขอแบบแก้เกมก่อนแล้วกันรู้สึกว่าเปเล่ของเรา
Una jugada bien pensada, habilitación justa
เนี่ยยิงเยอะแล้วแล้ว
y buena ubicación para controlar y definir.
กองหน้ารู้สึก หอบแดก แต่ประธานเป้นี่แหละแม่งไม่ทำหาอะไรเลยออกไป ไม่เอาอะไรเลยฮัลโหลฟูนักเตะหัวโล้นเราฟ้องมา อุ้ยพี่เจิดฟิตว่ะ เปลี่ยนกองหลังตัวดีไหม มาประมาณนี้ก่อนนะคุณผู้ชมมาครับผมฝ่ายตรงข้ามมันก็ไม่ยอมแพ้ว่ะคุณผู้ชมแบบนี้แหละผมชอบ
Y se viene el cambio nomás.
แต่เกมมันยังไม่จบเราก็จะประมาทไม่ได้นะแต่เอโต้มึงวิ่งไปอยู่ด้านหลังเขากูคงจะส่งให้มึงได้แหละแบบนั้นอ่ะ โอ้แม่งเพิ่งลงมาก็อย่ามึนดิพวกบอดอย่ามึน
Rompió por el costado.
ชอบเหลือเกิน
Ojo, que es muy bueno.
อยู่ด้านหลังเขาเนี่ยเฟกช็อตดับซัดโอ้ สุดเกิน เวอร์มาก fake shot ทีหายเลยคุณผู้ชมแล้วดับแล้วต่อด้วยหลอดม่วง นี่เพิ่งจับบอลแรกนะครับสำหรับเดมเบเล่เราสัมผัสบอลแรกแล้วได้ซัดเลยอ่ะ
Con un pase de
โอ้โหเพิ่งลงมาตะกี้หมาดๆนะฮะ สุดเกิน
Engañó a todos con una serie de amagues y definió con mucha serenidad.
มันอยู่ ที่ฝีมือหรือว่าอยู่ที่ นักเตะวะแบบนี้ เอโต้สปิน
Excelente jugada individual.
โอ้โหไม่ได้วะ
Claramente el técnico dio en la tecla con la variante.
แม่งนัก เตะสละเอเราอ่ะยิงอะ ฮะเปเล่แล้วก็เดมเบเล่นักเตะสละเอแต่ประธานเป้แม่งยิงเฉยเลยฮัลโหล
Qué manera de entrar en el partido. Inmejorable.
Ahora la ventaja es de 3 goles.
โอ้โหแม่งเสียบอลซะละ
Dembélé nunca pudo ponerse de frente al arco.
4-1แล้วนะ พวก
Es mérito del marcador.
โหแม่งฟูนักเตะหัวโล้นเรา เอาขาดเกินว่ะเกินคาดนะครับเนี่ย
Por la ubicación de los atacantes, me parece que el equipo está parado para jugar totalmente de contra.
แม่งไม่ได้วอร์มไม่ได้ซ้อม มาด้วยกันด้วยแล้วดูการทำชิง แล้วดูแซงไวกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับแล้ว
¿O me equivoco, Diego?
ซัดโอ้โห นับ2ลงมานี่ลงมาไม่กี่นาทีลุ้นแฮตทริกแล้วอ่ะสำหรับเดมเบเล่เรา เฮ้ยซุปเปอร์สตาร์จัดออกเลยไหมแม่งถล่มเกินแม่ง 5-1 ฝ่ายตรงข้ามไม่กดออกว่ะคุณผู้ชมผมยอมใจมันมาก
Entre estos dos equipos,
ยอมใจหัวใจนายมากเลยว่ะพวก
una victoria histórica.
โอ้แม่งเดมเบ เล่มีประโยชน์กับประธาน
Más allá del desvío, que fue clarísimo,
เป้เยอะประธานเป้อยู่ตั้งนานแม่งไม่ ยิงแล้วดูตัดได้คนเดียวจังหวะนี้ทำชิงอุ้ยแต่เสียดายแม่ง
el gol se lo anotaron ahí.
ติด
Están dominando el partido a su antojo.
Estos últimos minutos han sido arrolladores
ต้องลองลุ้นนะครับ ว่าเป็นเดมเบเล่ของเราแม่งจะกด แฮตทริกให้คุณผู้ชมได้เห็นได้หรือ
y no parece que vayan a sacar el pie del acelerador.
เปล่า
Dembélé
โอ้โหแม่ง จะซีดาน เทิร์นแต่ลืม
quiso irse solo, pero lo cortaron bien.
ไปว่าร่างนี้ไม่น่ามีนะ ฮะ
Fue un buen intento.
เอาว่ะจะมี The Back Hero ฝ่ายตรงข้ามไหมเนี่ยแต่ถ้ามันแบบที่เสมอได้เดี๋ยวผมโกนหัวโชว์เลย <laughs> โกนแบบเหมือนผ้า ถ้านายทำได้นะพวก
Se queda con la pelota.
เอาดิ ไปแล้วอุ้ยนิด เดียว
Y se queda con la pelota.
Intuyó el envío y Se la jugó.
Qué lástima.
มาดิครับอุ้ยมันมา
Si pasaba era buena, ¿eh?
แล้วว่ะมันมาแล้วว่ะคุณผู้ชมเมสซี่
Me parece que se apuró.
เดอะแบกทีมฝ่ายตรงข้ามหรอ
Con una pausa podría haber generado un espacio mayor para habilitar al compañero.
เราได้สวน เดมเบเล่วิ่ง โอ้ผมจะหยอดให้เดมเบเล่นะเว้ย
Ah, cómo se salvaron esta, ¿eh?
ไปหยอดให้เอ โต้เฉย
No se puede creer.
ผมอยากรู้แน่เดมเบเล่ได้แฮตทริกกับคุณผู้ชม
Fue crucial la intervención de este jugador.
โอ้โหล้นทน6
Llegó a cubrir con lo último.
นาทีแบบนี้ ยังมีโอกาสนะครับเอาใจช่วยให้เดมเบเล่หน่อยคุณผู้ชมใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม นี่แหละยังมีโอกาส
Muy flojo el pase.
สอนหน่อย พวกมาแล้วเดมเบเล่ผมมาคนเดียว
La filtra la carrera. Dembélé.
โอ้ยมึงเอาตีนมาโอ้โหตีนมึงยาวจัด
Xabi Alonso.
fake shot ตะกี้หายไปตัวนึงแล้วแต่อีกตัวแม่งมาคล้องได้
Esta, si meten una buena contra puede terminar en gol.
เฉยแม่งตีนแม่งยาวจัดแม่งกูจะกดแฮตทริกไม่ได้
Señoras, señores, amigos del fútbol, el árbitro marca el final del partido.
เดมเบเล่ ผมอดแฮตทริกเลย โอ้เสียดาย
Esta historia se ha terminado.
ว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเปเล่พี่ใหญ่ของเรา เนี่ยจัดให้แล้ว
Jugaron con autoridad. Fue una actuación extraordinaria, una fiesta de fútbol y de goles.
โหโคตร ถล่ม ว่ะคุณผู้ชม 5-1 อ่ะ
Los hinchas están agradecidos.
สุดเกินฟูนักเตะหัวโล้นของจีเนียสฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสู้ไม่
A ver, Diego,
ได้แม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ
¿cómo viste el partido?
เนี่ย
El técnico apostó por estos jugadores y le respondió.
ทั้งลูกเกม อ่ะมาแผนนี้ก็ติด meta เหมือนกันนะคุณผู้ชมและสุดท้ายก็เปเล่ได้ MVP 8.5 เลยว่ะแน่นอนอยู่แล้วพี่ใหญ่ของเรากดแฮตทริกให้ในเกมนี้คุณผู้ชมถ้าเราแม่ง 5-1 เลยนะครับเนี่ยฟูนักเตะหัวโล้นเราโล้นทั้งในเกมและก็โล้นทั้งในชีวิตจริงอ่ะแค่นั้นแหละ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมเกมนี้แม่งสนุกมากเลยครับผมฟูนักเตะหัวโล้นของเราแม่งสุดยอดจริงๆเลยว่ะคุณผู้ชมใครที่เบื่อทีมเนี่ยลองเอาแบบฟูนักเตะนั้นนักเตะนี้ไปเล่นในทีมไต่แรงได้เลยนะครับผมเราจะรู้ว่าเกม eFootball เนี่ยมันยังมีอะไรให้ท้าทายและสนุกอีกมากเลยว่ะคุณผู้ชมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.